เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ Chilly Mark นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับโค้ดใหม่นะครับแล้วก็โค้ดเก่านะครับที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
Okay.
โอเคนะครับอีกเรื่องนึงเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมพลาดโค้ดไหนไปนะครับก็ต้องขอโทษจริงนะครับท่านผู้ชมครับนะก็ถ้าเกิดว่าผมพลาดโค้ดไหนไปก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าผมพลาดโค้ดนี้ไปนะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมงั้นเราไปดูกันเลย โอเคผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการย้ายมาอีก ID หนึ่งแล้วนะครับ ID นี้ก็จะเป็น ID ของน้องชายผมเองนะครับถามว่าทำไมต้องย้ายมาเหรอครับเพราะว่า ID นี้นะครับไม่เคยใส่โค้ดเลยนะครับไม่เคยใส่โค้ดอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับเกมแบบนี้นะครับผมก็เลยจะเอามาใส่โค้ดนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ยังใส่ได้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคนนะครับที่ไม่รู้นะครับวิธีการใส่โค้ดเนี่ยใน map นี้นะครับผมก็จะบอกให้เลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการมองมาตรงมุมขวาล่างนะครับพอเรามองมาแล้วนะครับเราจะเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับให้เราเนี่ยกดไปเลยนะครับพอเรากดแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ให้เรามากดตรงนี้นะครับคำว่า enter code นะครับผมนี่เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับที่ใส่โค้ดนะทีนี้เราก็พิมพ์โค้ดเข้าไปเลยนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโค้ดแรกกันเลยนะครับโค้ดนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับโค้ดนี้ก็จะได้150 gem นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับเขียนตามผมเลยนะครับ2K นะครับแล้วก็20แล้วก็ Merry นะครับแล้วก็คริสต์มาสนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เขียน 2K แล้วก็20อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วทำไมมันไม่ได้วะผมลืมตัว R นะครับลืมตัว R ตรงนี้นี่ว่าโอ้โหก็ว่าแล้วเขียนผิดนะครับโอเคกดตัว R ปุ๊บเราจะได้150 gem นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับเราจะได้150 gem นะครับโค้ดต่อไปนะครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดใหม่เหมือนกันนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับตัว E นะครับผมโค้ดนี้ก็จะได้100 gem นะครับตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็โค้ดต่อไปนะครับโค้ดนี้นะครับก็จะได้150 gem นะครับก็จะเป็นโค้ดใหม่โค้ดใหม่ที่ผมจะมาแจกนะครับก็จะมีอยู่4โค้ดนะครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่3แล้วนะครับโอเคนะครับก็เขียนตามผมไปเลยนะครับ แล้วก็เขียนเลขนะครับผม1 2 2นะครับแล้วก็3แล้วก็2แล้วก็0 0 0นะครับโค้ดนี้ก็จะได้150 gem นะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับโค้ดที่3นี้นะฮะโค้ดต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดใหม่เหมือนกันนะครับโค้ดนี้ก็จะได้150 gem เหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับผมเขียนตามผมไปเลยนะครับ โค้ดนี้ก็จะได้150 gem ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับต่อไปเนี่ยผมก็จะใส่โค้ดนะครับเป็นโค้ดเก่านะครับที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับว่าจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับ โค้ดนี้ยังได้อยู่นะครับได้50เพชรนั่นเองนะครับได้50 gem นะฮะโอเคนะครับโอเคครับผมก็โค้ดต่อไปนะครับโค้ดนี้เนี่ยก็จะได้50 gem เหมือนกันนะครับ ดีนะครับแล้วก็เขียนตัว S โอเคนะครับโค้ดนี้ก็จะได้50 gem นะครับผมตามนี้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปดูโค้ดต่อไปเลยนะครับต่อไปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็โค้ดนี้ก็จะได้300 gem เลยนะครับท่านผู้ชมครับดูดิโค้ดนี้คือได้เยอะมากนะครับก็จะเป็นโค้ดเก่านะครับแต่ว่าได้300 gem นี่คือเยอะมากนะครับโอเคงั้นเราจะไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับเขียนตามผมไปเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับโค้ดนี้ก็จะได้400 gem เลยนะครับท่านผู้ชมได้เยอะมากๆเลยนะครับโอเคได้ครับก็โค้ดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับนาโนแล้วก็ 150K นะครับนาโน 150K นะ โค้ดนี้ก็จะได้50 gem นะครับผมได้น้อยลงมาหน่อยนะครับโอเคงั้นเรามาดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็2นะครับแล้วก็ X นะครับผมโค้ดนี้ก็จะได้50 gem นะครับตามนี้เลยนะครับโอ้วันนี้ได้1,000 กว่าเพชรแล้วทุกคนถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็หมดแล้วนะครับโค้ดที่เราเนี่ย ยังใส่ได้อยู่นะครับมีทั้งโค้ดใหม่แล้วก็โค้ดเก่าที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับโอเคได้ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับในการแจกโค้ดในวันนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ได้มา1,000 กว่าเพชรเลยนะครับถ้าไม่นับ100เพชรที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะได้ 1,450 เพชรเลยนะครับท่านผู้ชมครับคือได้เยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again goodbye นะครับ
Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.